สวัสดีนักลงทุนทุกท่าน วันนี้ VisionX จะพาไปเจาะลึกประเด็นใหญ่ที่กำลังทำให้ทองคำผันผวนหนัก และบทวิเคราะห์เชิงลึกจาก VisionX Podcast ที่สะท้อนทิศทางระยะสั้น กลางและยาวของราคาทองคำแบบชัดเจนครับ ประเด็นแรก FED เบรกแรงไม่ให้หวังลดอีกดอกเบี้ยในเดือนธันวาคมนี้ FED เพิ่งประกาศลดดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ต่างคาด แต่สิ่งที่ตลาดไม่คาดคือเจอโรมพาวเวลออกมาตัดไฟแต่ต้นลมทันทีว่า ตลาดอย่าหวังลดอีกในปลายปีทำให้ดอลลาร์แข็งทันที ทองคำโดนแรงขายสั้นๆ ตลาดการเงินผันผวนแรง และที่น่าสนใจคือมีสองกรรมการของ FED ไม่เห็นด้วยกับการลดดอกเบี้ยรอบนี้ ด้านหนึ่งต้องการลดมากกว่านี้ อีกด้านอยากคงดอกเบี้ยเพราะเงินเฟ้อยังเสี่ยง ภาพนี้สะท้อนว่า ตอนนี้ FED แตกคอทางความเห็น หนักกว่าที่ตลาดคิดทำให้สัญญาณเดือนธันวายิ่งคลุมเครือ หรือ ห้าสิบ ห้าสิบ ครับ ประเด็นที่ สองสหรัฐเพิ่งผ่าน Government Shutdown ที่ยาวที่สุด แต่ความเสี่ยงยังไม่จบ แม้ shutdown จะจบ แต่ตลาดมองว่าอาจกลับมาอีกครั้งเดือนมกราคม ผลกระทบทันทีคือ ตัวเลขเศรษฐกิจไตรมาส สี่ ชะลอตัว เสี่ยงกด จี ดี พี ลงในช่วงปลายปี นักลงทุนหันกลับหาสินทรัพย์ปลอดภัย ทองคำพุ่งไปทดสอบ สี่พันสองร้อยสี่สิบห้า ดอลลาร์ ก่อนถูกขายทำกำไรลงแรง มุมนี้ถือว่าเป็นแรงหนุนบวกความผันผวนพร้อมกันครับ ประเด็นที่ สาม ตัวเลขเศรษฐกิจและคำพูดของเจ้าหน้าที่ FED เป็นตัวเร่งสวิงของราคาทองคำเพราะ shutdown ทำให้ตัวเลขหลายชุดถูกเลื่อน ตอนนี้ตลาดกำลังจับตา ตัวเลข Non Farm Payroll ซี พี ไอ ตัวเลขภาคการผลิต ตัวเลขการจ้างงานภาครัฐ ทั้งหมดนี้คือตัวเร่งความผันผวนระยะสั้นเต็มรูปแบบ ประเด็นที่ สี่ ความตึงเครียดภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างจีนไต้หวัน ขยายกลายเป็นจีนญี่ปุ่น อาจเป็นปัจจัยบวกต่อทองคำระยะกลางยาว นอกจากความตึงเครียดจีนไต้หวันที่ตลาดจับตาอยู่แล้ว ตอนนี้สถานการณ์ได้ลุกลามเพิ่มระดับ หลังจากปะทะคารมทางการทูตระหว่างจีนญี่ปุ่น รุนแรงอย่างไม่เคยเกิดขึ้นมานานหลายปี ประเด็นร้อนล่าสุดที่ทำตลาดจับตาญี่ปุ่น คือจุดหมายท่องเที่ยวยอดนิยมของนักท่องเที่ยวจีน แต่ล่าสุดรัฐบาลจีนออกคำเตือนเลี่ยงเดินทางไปญี่ปุ่น ถือเป็นการยกระดับความตึงเครียดทันที สาเหตุเกิดจากคำกล่าวของนายกญี่ปุ่นทาคาอิจิ เรื่องไต้หวัน ฝั่งจีนประกาศชัดว่าถ้าญี่ปุ่นร่วมมือกับสหรัฐปกป้องไต้หวัน ญี่ปุ่นจะต้องเผชิญความพ่ายแพ้อย่างยับเยิน โดยกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน ผลต่อราคาทองคำภาพรวมสถานการณ์จีนไต้หวันญี่ปุ่นตอนนี้ ไม่ใช่แค่การตอบโต้คำพูด แต่มันกำลังสะท้อนว่าจีนกำลังยกระดับท่าทีเชิงรุกในภูมิภาค ญี่ปุ่นเริ่มส่งสัญญาณชัดว่าพร้อมตอบโต้อย่างเป็นทางการ ความขัดแย้งจีนไต้หวันที่เคยร้อนแรงอยู่แล้ว ตอนนี้กำลังถูกขยายวงให้ร้อนกว่าเดิมด้วยจีนญี่ปุ่น นี่อาจทำให้ราคาทองคำในระยะกลางยาว ยืนเหนือ สี่พันสองร้อย ได้ง่ายขึ้น และพุ่งต่อหากสถานการณ์บานปลาย ประเด็นที่ ห้า มุมมองสถาบันใหญ่ ภาพทองคำปีหน้ายังสดใส เจ พี Morgan คาด ทองแตะ ห้าพัน ดอลลาร์ในปีหน้า โมเมนตัมของทองคำยังเป็นขาขึ้นในกรอบใหญ่ แม้ระยะสั้นมีความผันผวน แต่ภาพใหญ่ยังเป็นขาขึ้นใหม่ ที่หลายฝ่ายเชื่อว่ายังไม่จบ หก แนวรับแนวต้านสำคัญ ทองคำโลกระยะสั้น คาดว่าวิ่งในกรอบ สี่พันสามสิบสอง ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ แนวต้าน สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ และถัดไป สี่พันสองร้อย ดอลลาร์ แนวรับ สี่พันสามสิบสอง ดอลลาร์ แนวรับถัดไปบริเวณ สี่พัน ทองคำไทย ระยะสั้นสัปดาห์หน้าคาดว่าวิ่งในกรอบ หกหมื่นสี่พัน ถึง หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย บาท โดยแนวโน้มค่าเงินบาทแข็ง ซึ่งจะเป็นจังหวะได้ของถูกสำหรับนักลงทุนด้วย สรุป VisionX มองทองคำตอนนี้ ระยะสั้นผันผวนจาก FED บวกข้อมูลเศรษฐกิจ ระยะกลางยาวมีปัจจัยบวกกับทองคำ ส่วนสถาบันใหญ่ยังมองบวกเช่นกัน ดังนั้นจังหวะย่อตัวถือว่าเป็นโอกาสสำหรับนักลงทุนที่ยังไม่มีของ หรือถ้ามีแล้วทยอยสะสมได้ แต่ไม่ควรไล่ราคาเหมือนตอน หกหมื่นเจ็ดพัน บาท ที่รายย่อยกลัวตกรถต่อคิวซื้อทองคำที่ดอยกันอีกครับ ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดติดตาม VisionX Podcast